กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับวันนี้เราจะมาแบ่งผู้คนที่อยู่ภายในเรือนจำนะครับออกเป็นประเภทต่างๆนะสำหรับผู้คนนะครับที่อยู่ภายในเรือนจำประเภทต่างๆเนี่ยผมอยากจะพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่านะครับหลายคนอาจจะไม่เคยเข้าไปในเรือนจำนะครับแต่ยังใช้ชีวิตในเส้นทางที่ผิดนะครับนะหรือว่าเลือกใช้ชีวิตนะครับสุ่มเสี่ยงที่จะ ถูกต้องโทษนะครับเข้าไปอยู่ในเรือนจำดังนั้นนะครับเพื่อนๆที่ไม่เคยเข้าไปในเรือนจำจะได้นึกภาพออกนะครับว่าในเรือนจำเนี่ยมีผู้คนประเภทไหนบ้างนะครับก็มาฟังกันเลยนะครับอย่างแรกเลยก็คือเสือเดี่ยวนะครับหรือว่าเสือเดียวนะครับการอยู่คนเดียวนั่นเองนะครับสำหรับเสือเดี่ยวนะครับในความคิดของผมผมแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับประเภทแรกก็คือนะครับนักโทษที่เป็นนักโทษคดีอุกฉกรรจ์นะครับฆ่าคนตายนะครับนะหรือว่าพยายามฆ่านะครับนะลักษณะแบบนี้เป็นมือปืนรับจ้างนะครับนะอยู่ซุ้มต่างๆมาก่อนนะครับลักษณะแบบนี้นะครับเขาจะใช้ชีวิตค่อนข้างระมัดระวังนะครับนะส่วนมากเวลาเข้ามาอยู่ในเรือนจำเนี่ยนะครับคนที่เป็นมือปืนนะครับเขาจะเก็บตัวนะครับคดีอุกฉกรรจ์คดีร้ายแรงต่างๆเนี่ยนะครับจะไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะครับนะแตกต่างจากนักโทษทั่วๆไปนะครับนะเก็บตัวสุขุมนุ่มลึกนะครับพูดเพราะคนเหล่านี้มักจะมีมารยาทนะครับพูดเพราะนะครับ ทำอะไรค่อนข้างที่จะระมัดระวังนะครับนะนี่คือลักษณะของเสือเดี่ยวนะครับใช้ชีวิตคนเดียวนะครับนะแบบนี้ก็มีนะครับนะเป็นบางส่วนนะครับใช้คำว่าเป็นบางส่วนแล้วกันนะครับนะสำหรับเสือเดี่ยวนะครับแบบที่สองก็คือคนธรรมดานี่แหละนะครับโทษอาจจะไม่เยอะนะครับนะโทษอาจจะสองปีสามปีแต่เป็นคนที่ไม่ชอบสุงสิงกับใครนะครับชอบอยู่คนเดียวเขียนจดหมายนะครับนะถึงเวลาทำงานก็ทำงานถึงเวลากินก็กินนะครับนะอยู่คนเดียวมีคุใบหนึ่งมีกระสอบปุ๋ยใบหนึ่งเก็บของนะครับเวลาเพื่อนถามก็ตอบนะวันว่างๆก็อาจจะไปดูเพื่อนเล่นหมากฮอตไปดูเขาตีตะกร้อนะครับแต่ก็ไม่ได้สนิทกับใครลักษณะแบบนี้นะครับก็คือเสือเดี่ยวเหมือนกันนะครับนะแต่ว่านะครับนะเป็นลักษณะของคนทั่วไปนะครับแตกต่างจากประเภทแรกซึ่งเป็นพวกคดีอุกฉกรรจ์คดีร้ายแรงต่างๆนะครับนะจะมีความสุขุมนุ่มลึกนะครับนะแล้วก็จะไม่ค่อยมีใครอยากยุ่งอยากเกี่ยวด้วยสักเท่าไหร่นะทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมนะครับพวกคดีร้ายแรงพวกคดีอุกฉกรรจ์นะครับพวกมือปืนนะครับถึงไม่ค่อยมีใครอยากยุ่งไม่ค่อยมีใครอยากตอแยด้วยนะครับต้องบอกแบบนี้ครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับเวลามีการต่อคดีเกิดขึ้นภายในเรือนจำนะสมมุติว่าผมเป็นมือปืนรับจ้างนะฆ่าคนมาแล้วสามศพนะอย่างน้อยๆต้องตัดมาแหละตลอดชีวิตหรือว่าประหารอ่า ในกระเป๋าเนี่ยผมมีอยู่แล้วประหารหรือว่าตลอดชีวิต ดังนั้นนะครับโทษที่ผมมีเนี่ยมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับสมมุติว่ามีคนมาตอแยผมหรือว่ามีคนมาหาเรื่องผมผมพร้อมที่จะแทงผมพร้อมที่จะฆ่าได้เลยเพราะว่าอะไรครับในเรือนจำในสมัยก่อนนะครับเวลาต่อคดีมันจะเป็นทะเลาะวิวาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไม่มีกล้องวงจรปิดคนที่เหลือนะครับนะหรือว่าพยานที่อยู่ในเรือนจำนะครับคนตายก็ตายไปแล้วนะครับส่วนพยานที่อยู่ในเรือนจำต้องใช้ชีวิตร่วมกับผู้ก่อเหตุดังนั้นเวลาให้ปากคำหรือว่าเวลาตำรวจมาสอบปากคำเนี่ยส่วนมากก็จะบอกว่าเป็นเหตุทะเลาะวิวาทเป็นเหตุป้องกันตัวนะครับโทษก็จะประมาณสิบห้าปีนะยอมรับสารภาพนะครับนั่นนี่นู่นนะครับก็จะเหลือครึ่งหนึ่งประมาณ หกเจ็ด ปีดังนั้นโทษ หกเจ็ด ปีนะครับที่เพิ่มมาเนี่ยมันไม่มีผลกับโทษตลอดชีวิตมันไม่มีผลกับโทษประหารเลยนะครับนะนับควบกันไปนะครับนะ กว่าโทษประหารจะฎีกาตกมาเผลอๆโทษที่ผมไปฆ่าคนตายในเรือนจำก็หมดแล้วนะครับนะดังนั้นนะครับคนที่เป็นนักโทษคดีอุกฉกรรจ์หรือว่าคนที่ก่อคดีร้ายแรงคนเหล่านี้ไม่มีอะไรจะเสียนะถ้าบอกว่าคนนี้เป็นมือปืนคนนี้ฆ่าคนตายมาคนนี้รับจ้างฆ่าคนมาไม่มีใครอยากยุ่งครับเพราะว่าคนพวกนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับดังนั้นคนเหล่านี้นะครับก็จะใช้ชีวิตแบบเสือเดียวนะครับหรือว่ามีเพื่อนน้อยนั่นเองนะครับนะอย่างที่สองที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือแท็กซี่นะครับแท็กซี่คือคนประเภทไหนนะครับแท็กซี่ก็คือคนที่นะครับญาติพี่น้องไม่ส่งเสียลูกเมียทอดทิ้งพ่อแม่ไม่มาดูแลนะครับแต่คนเหล่านี้มีความใฝ่ดีนะครับขยันนะอยากอยู่ภายในเรือนจำนะครับโดยไม่ก่อปัญหานะครับก็เลยเกิดอาชีพรับจ้างขึ้นมานะครับคำว่าแท็กซี่ก็คือคนที่รับจ้างนะครับรับจ้างทุกอย่างภายในเรือนจำนะครับเขาจะเรียกคนเหล่านี้ว่าแท็กซี่นะครับตั้งแต่นะครับซักผ้านะครับตากที่นอนล้างจานนะครับ ยืนยามนะครับนะขึ้นกองงานก็ไปรับจ้างในกองงานนะครับบางคนก็มีอาชีพในการรับจ้างเย็บที่นอนนะครับนะรับจ้างฝนมุกนะครับหรือนะครับบีบนวดนะครับทุกอย่างที่หาเงินได้ภายในเรือนจำนะครับคนเหล่านี้ก็จะไปทำในสมัยก่อนนะครับมีการจ้างต่อแถวซื้อบุหรี่นะได้ครั้งละสิบบาทยี่สิบบาทเขาก็ทำนะครับนะเพื่อความอยู่รอดนะครับเป็นคนที่ใฝ่ดีนะครับขยันนะเพื่อเอาชีวิตรอดภายในเรือนจำนะครับคนเหล่านี้จะถูกเรียกว่าแท็กซี่นะครับนะประเภทที่สามนะครับนั่นก็คือขาใหญ่นะสำหรับขาใหญ่เนี่ยผมรวมให้หมดเลยนะครับตั้งแต่พ่อบ้านหัวเรือครับแดนนะครับหรือว่าคนที่มีอิทธิพลภายในเรือนจำนะครับหลักๆของคนกลุ่มนี้ก็คือมีพรรคมีพวกนะการที่มีพรรคมีพวกมากนะครับแล้วก็มีพวกคอยสนับสนุนก็จะกลายเป็นขาใหญ่กลายเป็นพ่อบ้านกลายเป็นหัวเรือนะครับแต่การที่จะเป็นแบบนี้ได้นะครับก็ต้องมีคนส่งเสียมีญาติพี่น้องนะครับข้างนอกเนี่ยคอยส่งเงินเข้าไปให้นะครับการที่เราจะเป็นพ่อบ้านการที่เราจะเป็นหัวเรือหรือว่าการที่เราจะเป็นขาใหญ่เป็นคับแดนนะครับ อย่างน้อยๆเลยคุณต้องมีลูกน้องนะครับดังนั้นการที่จะเลี้ยงลูกน้องมันต้องมีเงินนะครับนะหลายคนอาจจะบอกว่ามีบารมีอย่างเดียวเป็นได้ไหมนะครับเป็นได้นะครับแต่มันก็เป็นในลักษณะแบบหลวมๆนะครับนะการที่จะมีลูกน้องเดินข้างกายการที่จะมีลูกน้องคอยจงรักภักดีนะครับคุณก็ต้องเลี้ยงเขานะครับพ่อบ้านส่วนมากก็ต้องมีเงินนะนี่คือหลักๆเลยของการใช้ชีวิตภายในเรือนจำนะครับคนที่เป็นพ่อบ้านไม่มีเงินมีไหมมีครับเป็นพ่อบ้านผีนะครับลักษณะก็คือนะครับรวมตัวกัน เจ็ดแปด คนนะครับแล้วมีพ่อบ้านนะครับคอยตีหัวเด็กใหม่เข้าบ้านนะครับนะคอยเดินหัวนะครับนะหลอกเอาเงินคนนั้นคนนี้ก็มีนะครับบางทีก็ไปรับยาเมามาขายบางทีก็ไปรับหมึกสักมาขายลักษณะแบบนี้ก็มีนะครับเป็นบ้านผีที่ไม่ค่อยมีญาติพี่น้องเข้าถึงนะครับหรือว่าไม่ค่อยมีญาติพี่น้องส่งเสียแต่บ้านลักษณะนี้นะครับมันจะไม่ใช่บ้านที่ใหญ่หรือว่าบ้านที่มีชื่อเสียงอ่าการที่จะเป็นบ้านที่มีชื่อเสียงบ้านที่ใหญ่นะครับเป็นขาใหญ่เป็นลักษณะของหัวเรือนะครับเป็นลักษณะของดาวเด่นดาวดังภายในเรือนจำเนี่ยมันต้องมีเงินนะครับนะในการที่จะผลักดันตัวเองนะครับขึ้นมาเป็นใหญ่ดังนั้นขาใหญ่หลักๆเลยนะครับถ้าจะให้อธิบายถึงคนประเภทนี้ก็คือคนที่มีเงินมีพรรคมีพวกคอยสนับสนุนนะครับบางคนรู้จักเจ้าหน้าที่นะครับก็จะกลายเป็นขาใหญ่กลายเป็นคนที่มีบารมีอยู่ภายในแดนนั้นๆนะอย่างที่สี่นะครับนั่นก็คือพวกเพี้ยนนะครับนะพวกเพี้ยนเนี่ยก็คือรวมทั้งหมดเลยนะครับผู้ป่วยจิตเวชคนบ้ารั่วหลุดหลอนนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับเป็นพวกเพี้ยนนะครับจัดอยู่ในประเภทพวกเพี้ยนนะครับสำหรับคนเพี้ยนเนี่ยมีหลายเกรดมีหลายระดับนะครับเพี้ยนจริงก็มีแกล้งเพี้ยนก็มีนะครับบ้าจริงก็มีแกล้งบ้าก็มีนะครับนะบางคนก็รั่วนิดๆหลอนหน่อยๆนะครับคุยคนเดียวต่อยกำแพงทำร้ายร่างกายกรีดหัวกรีดแขนลักษณะแบบนี้นะครับมันมีอยู่ทุกเรือนจำนะครับเราจะเรียกรวมๆพวกนี้ว่าประเภทพวกเพี้ยนนะครับนะดังนั้นเวลาเราเข้าไปอยู่ในเรือนจำเราก็อาจจะเจอคนเหล่านี้บางคนก็ไม่มีพิษมีภัยนะครับนะพูดคุยได้แต่มีโลกส่วนตัวนะครับนะนั่งคุยคนเดียวบ้างเป็นบางครั้งนะทำร้ายตัวเองบ้างเป็นบางครั้งนะครับชกกำแพงนะแหกปากอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ก็มีนะครับนะแต่บางคนก็นะครับไม่ได้ร้ายแรงถึงขนาดทำร้ายผู้อื่นนะพูดคุยได้หยอกเล่นได้คุยตลกโปกฮาได้นะครับลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าประเภทพวกเพี้ยนนะครับนะ อย่างต่อมานะครับก็คืออย่างที่ห้านั่นก็คือพ่อค้าพ่อค้าคือใครครับเวลาเราเข้าไปอยู่ในเรือนจำมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่าพ่อค้าพ่อค้าก็คือคนที่ค้าขายอยู่ในเรือนจำนะครับมันมีหลากหลายรูปแบบนะการหาผลกำไรภายในเรือนจำนะครับมีตั้งแต่ปล่อยเงินกู้ขายของกินนะครับขายของใช้ นะครับรวมถึงนะครับการขายสิ่งของต้องห้ามหรือว่าสิ่งของผิดกฎระเบียบต่างๆนะพ่อค้าปกตินะครับต้องมีเงินนะครับญาติส่งเสียเข้าไปพอมีเงินเขามีหัวคิดเขามีมันสมองนะครับนะเขาก็เอาเงินนั้นไปต่อยอดภายในเรือนจำนะครับซื้อของภายในร้านค้าประจำแดนเอามาขายต่อนะครับนะสำหรับคนที่มาซื้อก็คือคนที่รอญาตินะครับนะไม่มีเงินติดบุ๊กแบงค์นะครับไม่มีคูปองไปซื้อในร้านค้าประจำแดนเราก็ต้องมาซื้อกับพ่อค้าพ่อค้าเขาก็จะบวกกำไรเพิ่มนะครับนี่คือลักษณะของพ่อค้าทั่วๆไปนะครับขายแกงขายมาม่าขายข้าวของเครื่องใช้แฟบสบู่ยาสระผมยาสีฟันเหล่านี้นะครับเราสามารถสั่งซื้อกับพ่อค้าได้ให้เขาบวกเพิ่มแล้วก็นัดวันจ่ายเขานะนี่คือกลุ่มที่หนึ่งก็คือขายของที่ถูกกฎระเบียบกลุ่มที่สองก็คือพ่อค้าที่ขายของที่ผิดกฎระเบียบนะสิ่งของต้องห้ามหมึกสักยาเมารวมถึงยาคุมนะครับข้างนอกขายยี่สิบบาทสามสิบบาทนะครับข้างในขายแผงหนึ่งสองร้อย สามร้อยนะครับนะสิ่งของเหล่านี้ก็จะมีพ่อค้านะครับที่ทำการค้าการขายอยู่ภายในแดนนะครับนะหาผลกำไรนะครับบางคนก็ปล่อยเงินกู้ลักษณะแบบนี้เขาจะเรียกว่าพ่อค้านะครับคือคนที่มีทุนมีสมองนะครับนะรู้จักต่อยอดนะครับนะนี่ก็คือคนประเภทพ่อค้านะครับนะอย่างสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือนักโทษทั่วไปนะครับนะสำหรับนักโทษทั่วไปนะครับก็คือลักษณะของผู้ต้องขังนะครับที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วใช้ชีวิตตามกฎตามระเบียบนะการอยู่ของนักโทษทั่วๆไปนะครับอาจจะอยู่เป็นกลุ่มนะครับ สามสี่ คนหรือว่าอาจจะอยู่คนสองคนนะครับรวมถึงการอยู่คนเดียวอ่าลักษณะแบบนี้ผมเรียกว่านักโทษทั่วไปนะครับถึงเวลากินก็กินถึงเวลานอนก็นอนนะครับนะเจ้าหน้าที่ให้ทำงานอะไรก็ทำนะครับใช้ชีวิตแบบปกตินะครับไม่ได้อยากเป็นดาวเด่นดาวดังไม่ได้มีเรื่องชกต่อยตีกับใครนะครับไม่ได้มีเหล็กแหลมไว้พกนะครับคนเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของผู้คนภายในเรือนจำนะครับที่ใช้ชีวิตปกตินะครับมีกิจกรรมนะครับยามว่างคือการเล่นหมากฮอตนั่งเล่นดนตรีเขียนจดหมายนะครับนะคนเหล่านี้ก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ผิดกฎระเบียบนะครับไม่เล่นการพนันไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับหรือว่าไม่ทำผิดกฎระเบียบนะครับติดคุกเพื่อรออภัยรอญาติมาเยี่ยมนะครับนะรอวันปล่อยลักษณะแบบนี้ก็คือนักโทษทั่วไปซึ่งเราจะพบเห็นได้ในแดนต่างๆนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของนักโทษประเภทต่างๆภายในเรือนจำนะครับที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับความจริงแล้วนะครับนักโทษในเรือนจำยังมีอีกหลากหลายประเภทนะครับซึ่งผมจะมาเล่าให้ฟังในโอกาสหน้านะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม